ยืนยันตัวเลขแล้ว All New Haval H หก Hybrid ทะยานขึ้นเป็นผู้นำอันดับหนึ่งทางด้านยอดขายรถยนต์ในกลุ่มเดียวกันสำเร็จ หลังจากที่ All New Haval H หก Hybrid เอส ยู วี ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการยานยนต์ไทย ด้วยการทำยอดขายสูงติดอันดับท็อป สาม ในตลาดรถยนต์ Compact เอส ยู วี ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเดือนแรกของการส่งมอบรถ ภายหลังจากการเปิดตัวและประกาศราคาอย่างเป็นทางการในปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งแม้ว่าจะต้องเผชิญกับสถานการณ์อันยากลำบาก ท่ามกลางการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า Great Wall Motor ยังคงสร้างผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องในเดือนสิงหาคมนี้ ด้วยยอดขายรวมกว่า สี่ร้อยแปด คัน ก้าวขึ้นเป็นแบรนด์รถยนต์ที่มียอดขายสูงสุดของ segment Compact เอส ยู วี ของประเทศไทย แซงหน้าเจ้าตลาดเดิมอย่าง CR-V และ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ได้เป็นที่เรียบร้อย สำหรับยอดขายของ All New Haval H หก Hybrid เอส ยู วี กว่า สี่ร้อยแปด คันในเดือนสิงหาคมนี้ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับยอดขายในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาที่มีจำนวน สามร้อยยี่สิบ คัน ส่งผลให้ในเดือนสิงหาคมนี้ Great Wall Motor สามารถครองส่วนแบ่งทางการตลาดสูงถึง สามสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายรวมของรถยนต์ Compact เอส ยู วี ทั้งหมดในเดือนสิงหาคมที่มีจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คันก้าวขึ้นสู่การเป็นรถยนต์ที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของ segment ครองส่วนแบ่งทางการตลาดเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับส่วนแบ่งทางการตลาดในเดือนกรกฎาคมที่ ยี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เมื่อรวมยอดขายจำนวน สามร้อยยี่สิบ คันในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา Great Wall Motor ได้ส่งมอบรถยนต์ All New Haval H หก Hybrid เอส ยู วี ให้แก่ผู้บริโภคชาวไทยไปแล้วกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบแปด คันภายในระยะเวลา สอง เดือน นอกจากนี้ Great Wall Motor ยังคำนึงถึงความสะดวกและผลประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับอยู่เสมอ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการดำเนินธุรกิจ บริษัทจึงได้ปรับนโยบายและวิธีการดำเนินการต่างๆ ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาได้อย่างรวดเร็ว เพื่ออำนวยความสะดวกสูงสุดให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการขยายระยะเวลาของแคมเปญทางการตลาด รวมไปถึงการให้บริการถึงหน้าบ้านของลูกค้า หรือ Door to Door Service และนอกจากยอดขายที่เติบโตในตลาดประเทศไทยแล้ว Great Wall Motor ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในตลาดโลก ด้วยยอดขายรวมในเดือนสิงหาคมกว่า เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบเจ็ด คัน โดยในจำนวนนี้เป็นยอดขายจากตลาดต่างประเทศ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า คัน เพิ่มขึ้นกว่า แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับยอดขายในเดือนสิงหาคมของปีที่ผ่านมาและจากยอดขายทั้งหมดทั่วโลกในเดือนสิงหาคมนี้ haval H หก ยังคงเป็นรถยนต์รุ่นเรือธงที่ทำยอดขายได้สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นยี่สิบหก คัน รักษาแชมป์ยอดขายรถยนต์ เอส ยู วี สูงสุดในตลาดจีนได้เป็นเดือนที่ เก้าสิบเก้า ติดต่อกัน ส่วนด้านสถิติยอดขายรถยนต์ของ Great Wall Motor ทั้งหมดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มียอดขายสะสมตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนสิงหาคมปีนี้รวมกว่า เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันยี่สิบสาม คัน เติบโตขึ้น สามสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปีที่แล้ว ซึ่งก็ต้องบอกว่าน่าจับตามองไม่น้อยครับ สำหรับแบรนด์น้องใหม่ในไทยอย่าง Great Wall Motor ที่หลังเปิดตัวเพียง สอง เดือน ก็สามารถคว่ำผู้เล่นรายเก่าลงได้อย่างราบคาบ แต่อย่างไรก็ตามตลาดรถยนต์นั้นจะวัดกันที่ยอดขายในระยะสั้นนั้นก็คงจะไม่ได้ ก็ต้องมาติดตามกันต่อในระยะยาวว่า Great Wall Motor นั้นจะสามารถยืนระยะเป็นผู้นำในระยะยาวได้หรือไม่ เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับ